English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X เตรียมพร้อมทำฝอยทอง มาแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวกันก่อนดีกว่า We have to separate egg yolks from egg whites. We have to separate egg yolks from egg whites. เราต้องแยกไข่แดงออกจากไข่ขาว ใครว่าทำฝอยทองยาก ไม่ยากแล้วค่ะ Who says it's difficult? Who says it's difficult? ใครว่ามันยาก พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยไข่แดงลงไป นี่น่าไปเจอสูตรนี้ในเน็ต I found this recipe on the internet. I found this recipe on the internet. ฉันไปเจอสูตรนี้ในอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวนี้น่าจะช้อนที่สุกแล้วขึ้นมาให้ดูนะ นี่ ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X และยาดาแบรนด์ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ